คิดถึงคุณจังของเราในวันนี้นะคะ ทั้งน้องเบสแล้วก็น้องซอค่ะ ก็ยังคงนั่งอยู่ตรงนี้สำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังคิดถึงทั้งคู่อยู่สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีอีก
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ผ่านเรื่องราวของการ test เสียงมานะเมื่อวานนี้ อันนั้นเป็นเพียงแค่แตะๆคือโฉบเข้าไปใน RS
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เอา demo ไปส่งเขา เขาฟังทันทีไหมคะ
คือเหมือนกับว่าเขามาแล้วเหมือนเราได้เล่น
เราได้เล่นด้วยค่ะเรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นนิดนึง
ด้วยค่ะมีโอกาสได้เล่นอะไรเงี้ย
แล้วใครลงมาดูบ้าง
ตอนนั้นมีแค่ casting
ตอนนั้นไม่ใช่ค่ะเป็นแค่ casting ใช่
อ๋อเป็นแค่ casting
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วใครแล้วมีคนที่เรารู้จักมาเห็นมาดู
วันนั้นมีพี่แหม่มดู
แหม่ม
พี่แหม่มพัชริด
แหม่มพัชริดา
พัชริดาอ๋อมาดูเหรอคะ
า ใช่ค่ะ
เขาพี่แหม่มอยู่ casting อยู่แล้วค่ะ
อ๋อพี่อ๋อแล้ว
พอปุ๊บเราก็โอเคเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับ
พอ
แล้วก็รอเราก็ไม่อะไร
เราก็กลับบ้านกันไป ฉลองกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ฉลองเลยได้ไปได้ฉลองแล้ว
ฉลองแล้วได้ออดิชั่น
แล้วอย่างแหม่มเขาบอกอะไรไหมคะแหม่มเขาให้หินหรือว่าบอกอะไรเพื่อเป็นกำลังใจกับเราไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นยังเนาะเราเหมือนกับพี่แหม่มแค่มาสังเกตการดูเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่การเริ่มต้นของการ
มาสังเกตนะคะ
cast เราเป็นแค่เหมือนก็เออโอเคเล่นไปเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้จริงจังก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องให้เทปที่เราได้ทำมาด้วยเขาก็เอาไปฟังอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อแล้วในขณะเดียวกันเขาก็ถ่ายด้วยเหมือนกับที่เรา
ค่ะ อ่า
ถ่ายด้วยค่ะ
กำลังถ่ายรายการอยู่เนี่ย
ถ่าย
เนี่ย
เขาก็ถ่าย
ด้วย
ค่ะเขาก็ทำไว้ด้วย
ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็โอเคเราก็กลับไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า
อืม ตื่นเต้นไหมอะตอนนั้นอะตื่นเต้นไหม
มากค่ะตื่น
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นกว่าเล่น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 ทำงานไหมตอนที่ทำงานที่หาดใหญ่
เต้น
อ๋อ
ทำงานในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
มากเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นอะไรที่มีทั้งกล้องทั้งอะไรเรา
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องแบบหน้าเนื้อเราก็แต่งเขาก็แต่งเพิ่มให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอุ๊ยมันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้น
เพราะนี่คือ RS คือเนี่ยค่ะบอกว่ามันเป็นนี่คือค่ายเพลงใหญ่
อา
นะ
อืม
ใช่ค่ะตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคแล้วเราก็กลับไปแล้วคุณแม่เขาบอกว่าทำไมช้าช้านี่คือแบบ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี feel อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ถึงเดือนน่ะค่ะแบบอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมช้า
<laughs> ไม่โทรมา
เราก็มีความรู้สึก
นี่แล้วนี่คือคุณแม่เป็นคนพาไปและต้องรายงานคุณพ่อตลอดไหม
สักที
อ๋อแน่ตลอดค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณ
บอกว่าตอนนี้ถึง
ตลอดค่ะ
พ่อ
ขั้นนี้นะขั้นนี้นะต้องตลอดเลย
โอ้คุณพ่ออยู่คนเดียวนี่คงแบบนอนสบายใจโอ้โหความ
พ่อ
ยิ้มร
ฝัน
ฝัน
าบฝันไปไกลแล้วฝันไปไกลแล้ว
ของพ่อ
ค่ะพ่อฝันเยอะค่ะ
ตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏคุณแม่ก็พอเริ่มพอเขาบอกว่าช้าซึ่งจริงๆคือ2อาทิตย์
อืม
เขาก็โทรเข้าไปที่ RS เลยว่าทำไมยังไม่รู้ผลเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็ถามแล้วนานหรือยังคะมาว่า ก็เนี่ยเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเองทำไมยังไม่ได้ทราบผลอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อคุณแม่คะมันยังไม่มันไม่ใช่
ไม่ จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาดูเทปเสร็จอะนะคะพอที่บอกว่าสองอาทิตย์เรานะ
อืม ก็ต้องมีการเรียกมาอีก
ปรากฏว่าก็มีการเรียกแต่เป็นการเรียก
ใช่
จากครูแหม่มเลยค่ะพี่แหม่มเรียกมาแล้วก็
ใช่ทีนี้ก็คือเหมือนกับเรียกพอเรารอแล้วเนี่ยเออ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เขาก็นั
ก็เขาก็ให้เข้าไป
ดแบบว่าออดิชั่นจริงก็คือว่า
อืม
เอาชุดที่ดูดีที่สุดของแต่ละคนมาแล้วก็
หมายถึงชุดใส่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการออดิชั่นเพื่อที่จะส่งไปให้โปรดิวเซอร์ดูอะไรเงี้ยค่ะในตอนนั้นเราก็คิดว่า
อืม
เอ๊ะนี่เราได้หรือยังเนี่ยอาจจะได้ก็ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเราลอง มาดูอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะแต่งหน้าจริงทำผมจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรดิวเซอร์ลงมาดูด้วย
ลงมาดูด้วยใช่
ใช่ค่ะแล้วเราก็ ได้เข้ากลับไปอีกครั้งหนึ่งก็คือไปทำ
อืม
Final Audition แล้วก็ไปทำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ย ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเพราะว่าโปรดิวเซอร์กับครูแหม่มเขาก็ แบบมันดูจริงจริงจังมากขึ้นเนี่ยค่ะเขาก็ตื่นเต้นกันมากแล้วเขารู้สึกว่า
อืม
นี่แหละเราจะทำวงนี้ อย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองค่ะไม่ถึงเดือนเราได้เรียกเซ็นสัญญา
คือไปเซ็นสัญญา
อืม
ได้เรียกเซ็น
เลย
อ่ะแล้ววันที่เราไป
สัญญาเลยค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ยเราใช้เพลงเดิมไหม
เพลง
หรือว่า
เพลง
เดิม
เราเปลี่ยน
เดิมเพลงเดิม
ค่ะ
เพลงเดิมเขาบอกให้ใช้เพลงเดิมเหรอคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แต่
อ๋อ
พอดีโชคดีตรงที่
ใช่
มีพี่ๆโปรดิวเซอร์ลงมาเองด้วยแล้วก็เหมือนกับมาคัดเลือกศิลปินแล้วเขามันเหมือนกับตรงใจเลยว่าเอ้ยงั้นเอาท
ค่ะ ทำ
อื
ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แล้วก็ได้เรียกเซ็นสัญญา
เราก็เลย เรียกเซ็นสัญญาเลยค่อนข้างที่จะเร็ว
โอ้โห
ค่ะ
โชคดีอะค่ะถือว่า The SIS โชคดี
แล้วเขาพูดว่าไงฮะเขาพูดว่าเขาจะเอาทั้งสามคนเป็นวงหรือว่าเขาจะออกแค่ คนเดียวอัลบั้มเดียวหรือยังไงฮะเขามีข้อตกลงอะไรไหม
ตอนแรกเราก็ยังกลัวอยู่เหมือนกันว่าจะ
ถูกแยกไหมหรืออะไรหรือเปล่า
เป็นมีการแยกหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ว่าจนกระทั่งเขาบอกไม่นี้แหละ
อ่าอ่า
เอาสามคนพี่น้อง
ก็เอาสามคนแล้วก็เป็นคอนเซปต์ก็คือพี่น้องร้องเพลง
ใช่ค่ะ
อืม
เล่นดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ ในที่สุดเราสามคนก็ได้เซ็นสัญญาวันนั้นก็ต่อหน้าทุกเฮียฮ้อเลยค่ะก็คือเซ็นแล้วเราก็แบบไม่ได้ตั้งตัวรู้สึกว่านี่เราเป็นศิลปินอะไรแล้วเหรอตอนนั้นก็คือ
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม บอกไหมโทรบอกคุณพ่อก่อนเลยไหม
พ่อนี่รู้ทุกตั้งแต่ไม่ว่าทำอะไรทุกอย่างรู้หมดเลยค่ะวันนั้นรู้สึกว่าพ่อจะขึ้นมาด้วยค่ะ
ตั้งขั้นตอนยังไงก็ต้องรู้ทุกอย่างแม่เขาก็จะ
อ๋อพ่อขึ้นมา
เซ็นสัญญารู้สึกจะได้เลี้ยงฉลองกัน
ไม่แน่ใจเออจะขึ้นใช่ค่ะขึ้นมาเพราะว่าเขาต้องให้คุณพ่อคุณแม่มีส่วน
อืม
มีเซ็นด้วยอะไรอย่าง
ได้เซ็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
โอ้โหพี่เปิ้ลเขา
ฉลองกันอีก
โอกาสไม่ใช่ความรู้สึกตอนนั้นของพ่อกับแม่นี่เขาแบบเขาดีใจกว่าเราเป็น
เออ เพราะพี่เขา
หลายสิบเท่าค่ะ
หวังมาตั้งแต่หนูคนแรกอยู่ในท้องเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อเนอะ
ใช่ค่ะ
ความฝันของเขา20 ปีมันเป็นจริง
ใช่
ใช่ค่ะ
เออแล้วไปฉลองอะไรกันที่ไหนยังไงคะ
ฉลองทุกขั้นตอน
ก็ ก็
เซ็นสัญญาก็ฉลอง
ตาม
ฉลองยังไงอ่ะ
ได้แล้วก็คือเหมือนกับกินข้าวแล้วได้
กินข้าว
อ๋อ
คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบจะต้องเอ้ยจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลยจะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉลองคือการกินข้าวค่ะกินข้าวกัน คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกันแบบ
อืมตื่นเต้นไหมตอนนั้นตื่นเต้นไหมเอาเบสก่อนเบสตื่นเต้นไหม
เยอะค่ะ มาก คือมากค่ะมันเป็นอะไรที่เราตอนแรกอย่างที่บอกเลยเบสไม่ได้คิดว่าเราจะมาได้มาทำจริงๆเราเข้าใจว่าโอเคเราได้ร้องเพลงได้อะไรแล้วก็แล้วการไปได้ไปร้องที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเยอะแล้วนะได้ทำงานหาเงินตอนนั้นเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคมันเยอะแต่ว่าการก้าวเข้ามาในวงการแล้วก็ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่คิดว่ามันต้องรับผิดชอบกันอีกเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยคิดว่า
อืม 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 อืม
มันตื่นเต้นด้วยปนแบบดีใจแล้วก็คือเราก็ได้ร้องกัน3คนเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีดีอะไรอย่างเงี้ยดีจังยังไงก็
ค่ะ
อืม
ยังได้อยู่กัน3คนอะไรเงี้ย
และโนอะคะเป็นโนอะ
ก็ความรู้สึกเดียวกันนะคะทุกคนคือแบบว่ามันเป็นอะไรของความฝันของพ่อกับแม่ด้วยโอเคเราก็มีส่วนที่ว่าได้ทำให้มันเป็นจริงเป็นส่วนหนึ่งที่โอเคที่เขาปั้นเอาไว้อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าโอเคเราจะตั้งใจ ทำมันเป็นจุดเริ่มแรกที่คุณพ่อคุณแม่เขาฝันไว้อะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่ามันไม่ใช่สุดท้ายแล้วโอเคเราได้ออกเทปเนี่ยมันไม่ใช่ประสบความสำเร็จหรอกมันต้องดูกันอีกนาน
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้น
ใช่
ค่ะแล้วซอล่ะคะซอเด็กสุดเลยนะตอนนั้น 16 เรารู้สึกว่าเรากำลังเป็นวัยรุ่นเรา
ซอดีใจ 16 ค่ะ
ต้องปรับตัวอีกไหม
ก็ ต้องปรับค่ะเยอะพอสมควรก็แต่ว่าอารมณ์แรกเลยก็คือดีใจค่ะแล้วก็ ซออยู่ในสังคมที่ยังเป็นเด็กๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อนก็จะตื่นเต้น
อ่า
กันตื่นเต้นแทนอะไรเงี้ยเชียร์เพื่อนเชียร์อาจารย์โรงเรียนนี่โอ้โห
อืม อืมอืม
แบบกลายเป็นเด็กพิเศษกว่าเดิมอีก
อ๋อจากเด็กต่างจังหวัดมาโดนแกล้งพอร้องเพลงดีคนก็เริ่มชื่นชม
<laughs> ใช่ค่ะ
พอตอนที่เซ็นสัญญาโอ้โห popular เลยป๊อปป๊อปเลยที่เขาเรียกกัน
ใช่ค่ะโอ้โห มากเลยค่ะป๊อปฮอตค่ะฮอตฮอต
ป๊อปมากป๊อปฮอตฮอตฮอต
<laughs> ขึ้นมาเลย
ทั้งฮอตทั้งป๊อปเลยนะเออแต่ทีนี้ ยังไม่ได้เป็น The SIS นะคะถ้าใครจำได้
ใช่
เซ็นสัญญาที่จะทำพร้อมกัน3คนแต่กลายเป็นน้องเล็กคนสุดท้องโดนดึงเข้า
ใช่ ใช่
ถูกดึงไป
มาทำอัลบั้มก่อนอันนั้นคือยัง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนนั้นเนี่ย
ไงคะ คุณพ่องงเนี่ยตอนแรก
น้อง
ขับใส เป็นเด็กติดแม่ปรากฏว่าเป็นยังไงลูกคนเล็กออกก่อนเพื่อนเลย
<laughs> ได้ออกก่อนเพื่อนเลย
เอาคนเพื่อน
เออ
ก็ตอนนั้น RS ตอนนั้นที่เราเข้าไปก็คือเป็นศิลปินหน้าใหม่อยู่นะคะที่รอมีผลงานกับเพื่อนๆอีกหลายหลายวงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ทีนี้เขาก็มีโปรเจกต์ ที่จะเอาแนะนำศิลปิน
ค่ะ
แล้วเขาก็ เลือกกันมาตัวแทนวงคนหนึ่งก็คนสองคนอะไรเงี้ยค่ะแต่เอาที่อายุไล่ๆกันแล้วคอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้ก็คือ
อืม
World the International Music Album เป็นแบบเป็นเพลงที่เป็นสไตล์10ประเทศ
อืมอ๋อแล้วเป็นเพลงสากลเหรอฮะ
ก็เลือกมา เพลงไทย
เพลงไทย
เพลง
ค่ะแต่
เป็น
ไทย
ว่าสไตล์เพลงเป็น
ตัวแทน
อ๋อ
ดนตรีเนี่ยค่ะก็เลยทุกคนเนี่ย10คน11คน
แต่ว่าจะมีลาตินจะมีแจ๊สจะมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ๋อมันมีอย่างนี้เลยค่ะประเทศอังกฤษ
ประเทศเลยค่ะ
อ๋อ
อ่า
เหรอ
ไทย
ไทยของซอก็เป็นสกอต
ญี่ปุ่น ซอเป็นสกอตแลนด์
อ๋ออย่างนั้นเลยค่ะเป็นอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อะไรสกอตแลนด์แล้ว
นั้นเลย
ก็มี
ทำไงร้องเพลงอะไรอ่ะ
อเมริกาคือแต่ละคนก็จะมีแนวเพลงเป็นแนวเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอเมริกาก็เป็นฮิปฮอปแต่เป็นภาษาไทยนะคะอย่างแนวเพลงซอก็เป็น
คือแนวเพลงนะคะ แนวเพลง อ่า
folk
สกอต
pop
อ่
อ๋อเป็น folk
folk rock แล้วซอ
า
อ่า
เล่นกีตาร์ด้วยเขาก็เอาซอมาแล้วซอก็อายุเท่ากับเพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอินเดียมีอะไรแล้วก็อันนี้คือโปรเจกต์พิเศษมากซึ่งตอนนั้นก็
อืม
ประสบความสำเร็จเพราะว่า
อืม
ก็เป็นศิลปินหน้าใหม่กันมันแปลกแล้ว
มันแปลกอะมันแปลกอ่ะ
ใช่
ก็ได้ทัวร์ต่างประเทศอะไรเงี้ย
แล้วซอร้องเพลงอะไรตอนนั้น
ชื่อเพลงหางเสือค่ะ
หางซื้อร้องไงนะ
ตั้งหางเสือได้ไหมตั้งมันเอาไว้ให้ใจมันมีทิศทาง
เพลงก็จะเป็นแนวสกอต
ตั้งหางเสือหัวใจตั้งไปสักทางได้ไหม
อืม
แล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อ
เพลงไทยื
ตอนนั้น
ม
ก็จะเป็นไทยเดไทยจริงๆก็มีโจ้ธนรัตน์เขาร้อง
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะแต่งเป็นแบบชุดก็จะแบบราชปะแตนอะไรเงี้ยซอก็จะเป็นแบบ
อ๋ออ๋อ อ่าจำได้จำได้
ส
อ่าใช่
เป็นแบบกระโปรงสกอตสกอต
กอตไปเลยใช่
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
พี่จำได้พี่จำ
ใช่
แต่มีลูก
ได้ชุดพิเศษของ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
RS เขา
ก็เลยถูกดึง The Six ก็คือทำไปด้วยนะคะ
อ่าทำไปด้วย
ในระหว่างที่ซอทำ World ต่อออกคอนเสิร์ต The Six ก็ทำไปด้วยแล้วก็ The SIS เป็นวงแรกที่มีโปรเจกต์ที่จะออกต่อจาก World ซอก็เลยเป็นคนเดียวใน
อืม
World ที่ได้ออกอัลบั้มก่อนเพื่อน
อ๋อคนอื่นเขายังไม่ได้ออกอัลบั้ม
อย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่
ใช่
เต็ม
ค่ะคนยังไม่ได้ออกอัลบั้ม
คนอื่นก็ยังไม่เต็ม
แต่ตอนที่ซอไปร้องแล้วออกอัลบั้มแล้วว่าพี่ๆรู้สึกยังไงเบสกับเปียโน
เต็ม ฉลองอีกแล้วค่ะ
ฉลองอีกแล้วแอบนึกไหมว่าทำไมน้องคนเล็กเป็นได้รับเลือกก่อน
ก็เราก็แบบ ก็ไม่ค่ะเพราะเราก็รู้ว่า
ไม่นะ
ดีใจกันเนาะ
เออเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราก็จะได้
เดี๋ยวเราก็ได้ออกใช่
ก็ได้ออกอยู่ดีเพียงแต่ตอนนี้เราก็
แล้วโนอะโนอะโนทำไมไม่ดึงฉันไปด้วย
อ๋อไม่ค่ะเพราะตอนนั้นเขาเอาแบบศิลปินเด็กๆกันจริงๆแบบที่อายุไล่เลี่ยกันจริงๆ
อ๋อ 15 16
ใช่
ใช่ค่ะก็แบบเออโอเคไปทำก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบไปรับไปส่งอะไรก็ยังปกติอยู่แต่ว่าเราก็รู้ว่าจะต้องมี
10 17 ประมาณนั้น
The SIS ตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นานเลยค่ะพี่
อืม
แป๊บเดียว
เปิ้ลแป๊บเดียวประมาณแค่ 3
แป๊บเดียว
บางทีซอก็ต้องควบรับจ็อบสองงานด้วย
เดือน สอง
อ่
World บ้าง The SIS
สาม
า
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันก็จะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ไล่เลี่ยกัน
แป๊บเดียว The SIS ก็ออกมาเป็นแนวไหนคะ
ใช่ ก็ตอนนั้นน่าจะเป็น pop rock ก่อน
ป๊อปร็อก
ป๊อปร็อกเราอยากเป็นป๊อปร็อกไหมหรือเราอยากเป็นอะไรตอนแรก
นะคะเรามองเป็น ตอนนั้นเขาก็จับให้เราเป็น
ๆเออถามเขาไหมทำไมเขาจับให้เราเป็นป๊อป
พูดได้เลย
เราส่งอันนี้ไปก่อนเขาเรียก
ร็อก
reference เราว่าเราชอบแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะทีนี้
อืม อืมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอยแบนด์ทำไมเป็นป๊อปร็อกนะ
แล้ว <laughs> เพราะเสียง
บอยแบนด์ก็บอยแบนด์ไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็น girl band ใช่ไหมคะจะไม่เป็น
เออ
girl band
น่าจะเป็นแนวแบบ dance
อะไรเงี้ย
delivery อะไรอย่างเงี้ย
ดูด้วยตอนนั้นหน้าตาอะไรคงจะไม่ได้จะเป็น girl band ตอนนั้นคือด้วยเสียงด้วยค่ะแล้วก็พวก
ดูเสียง ใช่ค่ะ เขาอยากให้เล่นดนตรี
แล้วก็มีใช่มีกีตาร์เข้ามาเสริมยังไงก็น่าจะเป็นพ็อปไปเลยจ๋าคงไม่ได้ก็น่าจะเป็น pop rock
ใช่ค่ะ
ป๊อปร็อก
ดีกว่าใช่
เพราะว่าเสียงเราเขาเรียกว่าเน้นการมีพลังในการประสานเนี่ยค่ะพอมาประสานปุ๊บเราก็ต้องเป็นแนวดนตรีที่มันรองรับก็ป๊อปร็อกมันก็คงจะหนักแน่นที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่า The SIS ชุดแรก
เน้นภาษาอะไรด้วย อืม
เรียกว่าในชีวิตถึงได้จะได้ออกเทปเนี่ยก็ไม่ดีใจไม่ดีใจเท่าที่จะได้ทำก็คือได้ไปถ่าย MV ที่อังกฤษค่ะ
อืม
10 เพลงเลยค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกเออแล้วเราจะไปถ่ายกันที่ไหนสักพักเขาบอกไปอังกฤษเราก็แบบอังกฤษอะไรคะ
เออ ร้อยงงไหม
งงอังกฤษอะไรคะอะไรเงี้ยก็ประเทศอังกฤษไงแล้วก็แบบ
<laughs> งง ส่งไปถ่ายที่นู่นเลยค่ะ
ไม่ใช่มั้งคะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆจะมาให้พวกหนูไปอังกฤษได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออ
เราเข้ามาเป็น no name ด้วยซ้ำจะทุนอะไรจะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออแล้วเขาให้เหตุผลว่าไง
สรุป เขาเหมือนกับว่าเราเหมือนแบบประสานกันแล้วคล้ายๆกับเป็นที่
คือมันดนตรีมันชัดไงฮะเขา
ดนตรี
อ่
ก็อยากให้มัน
มันจะ
อะไรอย่าง
มาจาก
แนว
เงี้ยค่ะแล้วแบบเป็น
ทางยุโรป
ใช
แนวแบบผิว่
เขาเนาะนั้นไง
ค่ะ
สีที่เขาประสานเสียงกันในตอนนั้นที่ค่อนข้างที่จะเด่นเรื่องประสานอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะที่จะชอบอะไร
อ่า เออ ตื่นเต้นไหมไปอังกฤษ
ไปถ่าย <laughs> ตื่นเต้นสิคะ
มาก
เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เดินทางไปต่างประเทศ
ของเบสใช่ ซอ เปียโนเขาเคยมีได้นักร้องยุวชนดีเด่นตอนนั้นมาด้วยไงคะ
ค่ะ
ตอนเด็กเหรอคะ
ของ
ใช่
KPN
สยามพารากอนค่ะ
อาสยามกลการ
สยามกลการอ๋อเหรอ
เขาก็เลยได้ไปญี่ปุ่นอะไรรางวัลตอนนั้นอ่ะเขาได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อเปียโน
ค่ะ
พี่วิโน
เคยประกวดสยามกลการมาแล้ว
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ชุด
ยุวชน
ค่ะได้
รุ่นเดียวกับทา
เหรอรุ่นไหนอะ
รุ่นเดียวกับพี่ทา
ทายัง
อ๋อรุ่นเดียวกับทาทายังเหรอ
ทา ใช่เขาเป็น
แต่พี่ทาเป็นรุ่นภาษาอังกฤษ
อ๋อทาทายังเขาได้ทาทายังเขาได้สากล
ใช่
เปียโนได้รองอันดับสองเพลงไทยค่ะไทยสากล
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เขาก็ไปญี่ปุ่นด้วยกัน
อ๋อ
อ่
อะไรเงี้ย
ไปญี่ปุ่นกันหมดอ๋ออ๋ออ๋อรุ่นทาทายังรุ่นไปสุดรุ่นสุดท้าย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 มั้ย
าใช่ค่ะแล้วก็พวกเราก็
อ๋อไม่ค่ะรุ่นที่สามสยามกล
ยังมีอีก
อ๋อ
การรุ่นสามค่ะแต่ถ้าเกิดถ้าย้อนถ้ามีเทปกลับไปเนี่ยหรือรูปก็ตามจะจำเปียโนไม่ได้เพราะว่า
ตัวใหญ่มาก
ใจ ใช่ค่ะ
ชุดแรกออกมาดังสุดๆไหม
ก็เป็น
ประสบความสำเร็จไหมคนพูดถึงไหม
ถือว่าโอเค
พูดถึงนะ
พูดถึงค่ะพูดถึง
เลยค่ะชุดแรกค่ะ
อาจจะไปเทียบกับพวก The Corrs หรือ Carpenters หรืออะไรไหม
ก็ตอนเป็น
มีก็ม
ตอนนั้นมีคีนไป
เปรียบเทียบค่ะ
เปรียบเทียบกับเพลงยุคสากลที่เขามีพี่น้องกันออก
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
มา
ใช่ค่ะ
ก็ประสานเสียงอะไรอย่างเงี้ยที่เรา
ตอนนั้นใครนะเขาเทียบกับใครนะพี่ก็จำได้อยู่เหมือนกันนะ
แฮนเซนป่ะแต่เป็นว่าเป็นผู้ชาย
ก็
จำไม่ได้แล้วใคร
ใช่ แต่ The Corrs ก็ได้ นะคะเพราะ
ค่ะ
The Corrs
ว่าจริงๆ
The Corrs
ด้วยเขา
มันเป็น
ก็ได้แต่เป็น
เทียบกันอยู่
เพลงก็จะเป็นพ็อปคล้ายๆกันค่ะคล้ายๆ
กัน
ใช่ค่ะ
กัน
เป็นออกร็อกนิดๆป๊อปหน่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีสองกระแสค่ะคือกระแสที่มาป้างเลยก็คือแบบว่า นักร้องเป็นพี่น้องกันสามคนอะไรเงี้ยค่ะร้องเพลงได้ในระดับหนึ่ง สองก็คือ RS เหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ RS เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
RS เหรอเนี่ย
ถูกต้อง อันนี้คือจริงนะ RS เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเพลงที่โดดมาเลย
ค่ะ
เพราะ RS เขาจะเป็นเพลงแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอันนู้นนี่
ป๊อปลูกกว่าใช่
แบบหมายถึงว่าศิลปินหน้าใหม่เขาจะ
ใช่
ใช่ใช่
ออกมาในแนวนั้นก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะเป็นรุ่นใหญ่ๆอย่างแหม่มพัชริดาก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
แต่นี่ The SIS มาถึงเป็นอีกแนวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ประสานเป็นแนวประสานเน้น
ใช่
ประมาณ
ดนตรีเน้นอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็จริงๆแล้วตอนนั้นก็จะเพราะ
พอเทปวางปุ๊บ
มันจะมีช่วงในช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรแถลงข่าวก่อนนะคะก่อนที่จะเทปจะวางแล้วจะต้องเชิญสื่อแล้ว เราก็ไม่คิดว่าใครจะมาเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงปรากฏ ก็สื่อมาค่อนข้างเยอะแล้วก็พี่น้องแล้วก็แฟนคลับอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงก็มาให้กำลังใจกันเราแบบ
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก
แล้วเราก็มีแฟนคลับเลย
เออมีแฟนคลับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีคนมาชอบมาชื่นชอบมาตาม
มาถ่ายรูปให้มา
มาซื้อขนมให้อะไรอย่างเงี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่า
ย
feel นี้มันเป็นอย่างนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแบบทุกอย่างเลยค่ะวันนั้นวันแถลงข่าวเปลี่ยนรู้สึกว่าเออแล้วคือพ่อแม่เราก็มาแล้วเราก็รู้สึกว่านี่แหละ
อืม
ที่เขาฝันไว้เรารู้สึกว่าตรงนี้มันใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้เล่นได้ร้องตอนนั้นโชว์ประมาณเพลงอัลบั้ม
โอ้ เออ ค่ะ
2-3 เพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้
เออ
สัมภาษณ์อะไรเรารู้สึกว่า มันใช่นะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเล่นดนตรีได้จริงๆด้วยแล้วก็
ค่ะก็จะเป็นอย่างนั้น
เรื่องของการฝึกฝนที่มาตั้งแต่เล็กๆมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างจะมีประสบการณ์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังเลยไหมคะชุดแรกดังเปรี้ยงเลยคนรู้จักเลย
ก็จะเป็น
เบสเปียโนซอเกิดทันที
สำหรับเรานะเราก็เราว่าค่ะ
ใช่สำหรับพวกเราก็คิดว่าน่าจะใช่ค่ะก็จะเป็นเพลงแรกและเพลงที่สองเพลง
สื่อให้
เพลงแรกที่เขาปล่อยมาคือ
ไม่อยากให้ คือจะเป็น
ฉันคือ
ฉัน
ฉันคือดนตรีคือจะเป็นหัวของ
ดนตรี ค่ะ
The SIS เลยเพราะว่าตรงเนี้ยเราเอาภาพจากอังกฤษเนี่ยเอามาเป็นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยด้วยเพลงช้าก็คือร้องนำจะเป็นน้องซอเขาร้องอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้ผ่านคืนนี้ค่ะ
ก็จะเป็นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้า
เอาละค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกับ The SIS กันต่อนะคะว่าและหลังจากนั้นชุด2ชุด3ชุด4และต่อมาเป็นยังไงกันบ้าง